อนกับผีเสื้อแดง คืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงัดบุญอายุ ยี่สิบ ปีนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารกับพ่อแม่ ก่อนจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนสี่คนที่ชายทะเล ในขณะที่พ่อแม่พูดคุยกันพ่อก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง บุญจะกลับกี่โมง พ่อถามขณะที่แม่จัดเตรียมอาหารอยู่ใกล้ๆ จะกลับประมาณเที่ยงคืนครับพ่อแค่หนึ่งคืนเอง บุญตอบด้วยรอยยิ้มก่อนจะพูดต่อ ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะระวัง ขับรถให้ดีอย่าเร็วเกินไป แม่เอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง ครับแม่ เขายิ้มให้แล้วออกจากบ้านด้วยความตื่นเต้น คืนที่ชายทะเลเป็นคืนที่สนุกสนาน พวกเขาหัวเราะเล่นน้ำและทำกิจกรรมต่างๆจนถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน บุญขับมอเตอร์ไซค์กลับคนเดียวในคืนที่มืดมิด เสียงลมพัดและเสียงคลื่นดังไกลๆทำให้เขารู้สึกสงบในใจ แต่แล้วเมื่อขับผ่านถนนเปลี่ยวบุญเห็นเงาผู้หญิงในเสื้อแดงยืนอยู่ข้างทาง ผมยาวฟูฟ่องแต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวคือใบหน้าของเธอ ไม่มีตามีแต่ปากที่ยิ้มอย่างน่าสยดสยอง สวัสดีค่ะ ช่วยพาฉันไปอยู่ด้วยเถอะ เสียงของเธอดังขึ้นทำให้บุญรู้สึกหนาวเย็น ไม่ ฉันไม่ไป เขาตะโกนในใจก่อนจะเร่งเครื่องหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อหันไปมองด้านหลังเธอก็อยู่ที่นั่นทุกครั้งที่เขาขับผ่าน ทำไมไม่หายไปล่ะ เขารู้สึกหวาดกลัวและขับเร็วขึ้น ขับผ่านถนนมืดที่มีหมอกหนาและลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับกลิ่นแปลกๆที่โชยเข้ามาในจมูกกลิ่นเหม็นเน่าที่ทำให้เขารู้สึกอาเจียน ในขณะที่เขาขับไปเรื่อยๆความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเริ่มมีอาการแปลกๆน้ำมันเริ่มจะหมดบุญตัดสินใจเร่งเครื่องไปอย่างรวดเร็วเพื่อจะกลับบ้านให้ทัน ก่อนที่จะต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนี้ อย่าหนีไปเลย เสียงของผู้หญิงในเสื้อแดงดังขึ้นข้างหูของเขา บุญ มาอยู่ด้วยกันนะ ไม่ เขาตะโกนในใจขับรถหลบสิบล้อที่ขับสวนมาอย่างหวุดหวิด จนทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ความกลัวยังคงตามติด จนกระทั่งน้ำมันหมดรถของเขาเริ่มดับลงกลางถนนเขาพยายามควบคุมสติขณะที่เสียงกระซิบของเธอดังขึ้น บุญ ช่วยฉันเถอะ เขาไม่สามารถทนเสียงนั้นได้อีกต่อไป จึงกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เหงื่อไหลท่วมตัวเสียงหายใจหนักและเร็วขณะที่เขาวิ่งเข้าสู่ความมืด อย่าหนีไป เสียงของเธอยังคงติดตามมาอย่างใกล้ชิด ร่างของเธอลอยตามมาไม่ห่าง บุญ มาอยู่ด้วยกันนะ บุญกลัวจนตัวสั่นเขาเหลือบมองไปข้างหลังแต่ไม่เห็นร่างของเธออีกแล้วขณะที่เขาวิ่งถึงบ้านหัวใจของเขายังคงเต้นรัวเขารีบเปิดประตูบ้านและล็อกทันที แม่ พ่อ เขาตะโกนด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้น แม่ถามด้วยความเป็นห่วง ผมเจอผู้หญิงในเสื้อแดง ไม่มีตามีแต่ปาก เธอขอให้ผมพาไปอยู่ด้วย บุญพูดเสียงสั่นขณะนั่งลงกับพื้น พ่อมองเขาด้วยความกังวล ลูกทำอะไรไป มีใครอยู่ที่นั่นไหม ไม่ เธออยู่ที่นั่น และมีกลิ่นเหม็น เหมือนกลิ่นศพ บุญน้ำตาคลอตลอดคืนเขาต้องทนทุกข์กับความกลัวที่ไม่รู้จะทำอย่างไร คืนที่เงียบสงัดเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในหัวของเขายังได้ยินเสียงกระซิบที่ยาวนาน บุญ มาอยู่ด้วยกันเถอะ เสียงนั้นทำให้เขาไม่สามารถหลับตาได้ และยังคงติดตามเขาไปตลอดทั้งคืน จบบริบูรณ์